ถ้าคุณต้องการอัพเงินเดือนตัวเองเนาะคุณต้องมั่นใจนะว่าตัวคุณมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่คุณทำให้เขาไปตอนนั้น คุณมีประโยชน์สร้างอะไรให้เขาได้มากกว่านั้น ถ้าคุณจะเข้าไปพูดเรื่องเงินเดือนตัวเอง คุณต้องนึกถึงจุดนี้ ไม่ใช่ไปพูดเพราะว่าอยากได้ฉันสมควรที่จะได้รับ เพราะฉันอยู่มานานแล้ว ฉันทำประโยชน์อะไรให้เธอมาตั้งหลายอย่างแล้วที่ผ่านมา ไอ้ที่ผ่านมามันก็คือศูนย์นะ คุณต้องตั้งใหม่ในปัจจุบันนี้แล้วที่จะทำให้เขาในอนาคตนี้ว่าเฮ้ยคุณจะทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้จากที่คุณทำอยู่จริงๆครูก็พูดผิดไปที่ผ่านมามันไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์อยู่ถ้าที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่คุณทำมาดีอยู่แล้วแต่การที่คุณจะอัพตัวเองให้มันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหรือเงินเดือนคุณค่าและมูลค่าในตัวคุณก็ต้องทำให้เขาได้มากขึ้นคุณก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเอง ตอนที่ครูทำงานครูเคยไปพูดเรื่องการขึ้นเงินเดือนของตัวเองแต่ครูไม่ได้วิเคราะห์ไปว่าครูจะเอาประโยชน์อะไรให้เขาครูใช้การพูดว่าเฮ้ยครูก็ทำเรื่องนี้อย่างเต็มกำลังอย่างสุดความสามารถรู้ไหมครูก็ไม่ได้เงินเดือนเพิ่มมาแล้วเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องทำในหน้าที่คุณอยู่แล้วเอ้ามันก็ทำให้ครูรู้ว่าเฮ้ยการที่เราจะอัพเงินเดือนให้ตัวเองได้เราต้องมีมูลค่าเพิ่มมากกว่าที่เราเป็นอยู่เราทำอะไรให้เขาได้บ้างอันนั้นเราถึงจะมีภาษีในการ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะอย่าหยุดการเรียนรู้ท็อปของสายอาชีพตรงนั้นมันคือตรงไหนคุณจงมุ่งไปตรงนั้นครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ